โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใจรันเจอกันแดนเขียวนะคะ อะไรนะคะ
คุยกันยังไงวะอ๋อโทรมา
หนูก็ไม่รู้ หนูไม่เคยขึ้นเลย ขึ้นก่อนเหรอคะ เอ่อ ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๊ตำรวจ
ฮัลโหลแบบ
ไปไหนมาคิดถึงจังเลย
แม่ถามหาแต่ฟองอยู่
กลับกับผมไหมกลับกับผมไหม
อยู่สองอันครับ ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ อุ้ย
ต้องไป
มังกรเจ้าชู้
ใช่ครับไป อ้าวชอบเหรอ น้องนี่เอง
ไม่ใช่เอ็กพี่หนูเป็นน้องพี่หยองอีกทีครับพวกมังกรเจ้าชู้
โอ้ยเป็นน้องไอ้หยองอะนะ
ใช่พี่หนูก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดไปเป็นน้องพี่หยอง ใช้ได้ใช้ได้เลย
เอายีสาวทิ้งได้ไงวะ
อ้าว
แล้วก็ไปหาสาวอื่นสาว
ใช่ใช่เรา
เราถูก
ใช่
เอาเหม่อเหรอ
เขากับพี่เงินเข้าบัญชีเป็นของหนู
เออ
คืออะไรอ่ะเจอกันเริ่มเหม่อเลย
เจ๊
อุตส่าห์รีบมาหา
มันจะได้เหรอ
ซ้อมเพิ่งเสร็จ ให้สิเรามันเก่าแล้วนี่
มัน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 แบบว่ามันทับกันแล้วไง
อ่าอ่าใช่ใช่เครือข่ายเนาะเครือข่าย
หยอดแกงข้าวกัน
ภาพรวมภาพรวม
ภาพรวมภาพรวมเขาเรียกว่าแอบแซบ
แอบแซบเลยเหรอ
ขนาดแอบยังแซบอ่ะพูดถึงนี้ฮะ
แปลก
แปลกๆแฮะ
มิเกล
รู้สึกว่าตัวเองปรับตัวได้ดี
มิเกล
เขาเรียกว่า
มิเกล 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 มิเกล
เพื่อนหนูไม่อยู่หรือเปล่าคะ
สงสัยไม่อยู่
อืม แล้วหลังรีหนูจะเข้ามาไหมคะ
สงสัยเจอไปขี้อ่ะพี่ เห็นบอกว่าปวดท้องน่าจะท้องเสียนะ
อืมแล้วหลังรีหนูจะเข้ามาไหมคะ
แป๊บนึงงานเข้าไปแล้วนะ
ใส่สภามาไง
ไม่ยังไม่รู้เลยครับผม
สวัสดีครับสกอต
สวัสดีครับม้าหลังนี้มาเข้ามาไหม
เข้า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 เอ้ยเข้าเข้าดีไหมอ่ะ
เข้าเลย
ไม่ถ้าหนูเข้ามาเดี๋ยวจะไว้เข้ามาหาแป๊บนึง
สรุปม้าเข้าใช่ไหมโอเค
น่าดีจะเข้าดีไหม
เข้า
แก้วเข้าหลังดีไหมแก้ว
เฟ่
พี่มาอยู่เข้าเดี๋ยวเดาเดี๋ยวเดาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมือไป
เดี๋ยวพี่เข้าหน้าหนูเองลูก
ฮะ
ไอ้หนูมีไอติมกินไหม
ไอติมหมดครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเบิกมาให้นึงนะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปเอา
ชีวิตฉันไม่มีความหมายอะเพื่อน เพลงนะเพลงนะ
มาแล้วหนูมาอยู่
พรุ่งนี้มีอะไรนะ
มีสติล
อื้อ
พี่ยังเวิร์กดีนะ
สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่รถเสียงแป๊บนึง
เพื่อนพี่เรียนไหมเกล
ไม่เหลือน่ารักออก
อะไรอ่ะเฮ้ยเอาเพื่อนพี่ไปไหนเนี่ย
ทำไมเป็นเพื่อนพี่ไม่ได้เป็นเมียพี่ซะหน่อย พี่จะห่วงทำไม
โอเคเลย
กลับกับผมไหม
กลับ
กับผมได้ไหม
กลับไหนเพื่อนกลับเชียงใหม่เหรอ
ฮะ
พี่อยู่เชียงใหม่เหรอ พี่อยู่เชียงใหม่เหรอนะ
ใช่ครับใช่
อยู่ใกล้กันเลยค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่อยู่กทมเดี๋ยวนี้พี่กลับมาอยู่บ้านแล้วเชียงใหม่
อ๋อ แล้วพี่จะกลับมากทมดีไหม
กลับครับกลับ
กลับวันไหนคะ
ทำไมครับ
หนูถาม
ช่วงแบบแล้วแต่อารมณ์เลยว่าอยากไปตอนไหนว่างๆอะไรอย่างงี้
ว่าง
ใช่วันหยุดยาวอะไรอย่างงี้ก็ไปเที่ยวบ้างครับ
ๆมาบ่อยเหรอคะ
กรุงเทพเหรอใช่ไปบ่อยครับ
บินบ่อยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่นั่งรถไฟ
ยังไม่เคยนั่งรถไฟเลยรู้ปะ
อยากนั่งไหม
ถ้าอยากลองนั่งนะครับเป็นตู้นอนอ่ะมันน่าจะสบายอยู่
ไม่เอาดิ เอาเป็นตู้แบบรถไฟปกติ
อันนั้นไม่ค่อยอยากนั่งเท่าไหร่
ที่มันนั่งแล้วเมื่อยตูดอ่ะ
อันนั้นมันแบบคลาสสิกเกินไปไว้ก่อนเลยอันนั้นหนูมัมมัมยัง
อืมอืมหม่ำไม่ทันแล้วกระเป๋าเปิดไม่ได้ แต่ว่าหนูหม่ำไปแล้วค่ะ พี่กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินกับอะไรคะ
ไปถึงไหนไหน
ในไหนคือ แล้วกินกับอะไรล่ะ
ก็กินไก่ย่างไปครับ
โอ้อยากกินไก่ย่างบ้านจานกินไก่ย่างอย่างเดียวมันดิ่มเหรอ
อิ่มครับอิ่มอันนี้คือคือเลือกที่คุยแล้วใช่ไหม
หืม
ข้างถังขยะเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ พอคุยเสร็จก็เอาลงไปเลย
อ่ะงั้นปล่อยแล้วครับงั้นปล่อยเลย
โอ้ยออกแล้ว มันมีแต่ถังอันนี้ก็ถัง นั่นก็ถังอะ
งั้นไม่คุยในใจได้หรือเปล่า
คุยในใจได้ยินหรือเปล่าดีวะ งั้นตรงนี้
โอเคแต่ตรงนี้ระวังงูนะเดี๋ยวงูมันฉก
อ่ะฝั่งนี้ก็ได้จะได้ไม่มีงูฉก
ฮะไม่มีงูฉก
งั้นระวังตกราวนะ คุยตรงนี้ระวังตก ด้านล่างนะ
พี่ตกหนูไม่ตก ตกไปเล
จะรีแล้ว
ย
หนูจะเข้ามาต่อไหม
เฮ้ย หนูจะเล่ามาแต่ว่า ต้องออดก่อน เดี๋ยวเขารีเดี๋ยวมันโลแบน
โอเค เดี๋ยวพี่เข้ามาหาหนูนะ
เด้ามาเร็วๆนะคะ
ได้ครับได้
เย่ เด้ามาด้วย
ครับ
โอเคค่ะ มา เฟ เฟเด้ามาเปล่า เฟจะเด้ามาไหม
เดาเดาเดา
โอเค เจอนาง
โอเค